ทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
5 นาทีเป็นของท่าน
5 นาทีตอนนี้นะครับเรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้นะครับในฐานะของข้าราชการครูผู้จะต้องปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชานะครับก็โดยถูกต้องตามกฎหมายขณะนี้นะครับทางสมาพันธ์ สมาคมครูแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้มีการออกแถลงการสมาพันธ์สมาคมครูแห่งประเทศไทยหรือสคท.ฉบับที่2นะครับก็บอกว่าบัดนี้นะครับเรื่องสถานการณ์ชุมนุมได้มีการขยายมวลชนเคลื่อนไหวกดดันสถานที่ราชการในกรุงเทพมหานครและอย่างกว้างขวางนี้นะครับก็อาจจะให้ก่อให้เกิดความไม่เหมาะสมแต่ก็คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะครับทางสมาพันธ์สมาคมครูแห่งประเทศไทยก็ขอให้โรงเรียนต่างๆได้ติดตามสถานการณ์ การเมืองอย่างใกล้ชิดนะครับและก็ขอยืนยันว่าในเรื่องของการทำหน้าที่ของโรงเรียนนะครับก็คือทำหน้าที่เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับนักเรียนผู้ปกครองและประชาชนทั่วไปโดยให้คิดวิเคราะห์ในหลักประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยอันเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศให้ถูกต้องนะครับโดยสนับสนุนประชาสัมพันธ์ผ่านสถานศึกษานะครับโดยบอกว่าครูนักเรียนสนับสนุนการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับจะขึ้นป้ายไว้หน้าโรงเรียนได้ก็ยิ่งดีนะครับเพราะเราเป็นข้าราชการจะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชานะครับให้วิเคราะห์เหตุการณ์ให้ดีโดยเฉพาะเรามีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มานานนะครับเพราะฉะนั้นข้าราชการครูต้องคิดวิเคราะห์ให้ชัดเจนกันและกันนะครับในเรื่องของการ ที่สพท.นะครับจะใช้ข้อสอบกลางในการวัดผล ให้กับนักเรียนนะครับโดยท่าน อภิชาติจิรวุฒินะครับเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็บอกว่าความคืบหน้าในการดำเนินการจัดสอบวัดผลกลางหรือการใช้ข้อสอบกลางตามแนวนโยบายของท่านจาตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับขณะนี้ก็ได้มีการเสนอข้อสรุปในการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการผู้บริหารครูอาจารย์นักเรียนและก็ผู้ปกครองที่เกี่ยวข้องกับการจัดสอบวัดผลกลางมาให้ทางท่านเลขาพิจารณาแล้วนะครับโดยจะใช้ข้อสอบกลาง ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2ปีที่4ปีที่5นะครับและก็ส่วนระดับมัธยมก็จะใช้ในระดับมัธยมศึกษาปีที่1และปีที่2นะครับส่วนระดับอื่นๆนะครับจะไม่มีการสอบเพราะว่าเป็นการทดสอบระดับชาติส่วนอื่นอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทดสอบแห่งชาติขั้นพื้นฐานหรือโอเน็ตในชั้นม.3 ม.6 นะครับ ก็จะต้องใช้ข้อสอบเหล่านั้นนะครับส่วนม มัธยมศึกษาตอนปลายนะครับม.6 ส่วนม.4 ม.5 ก็ไม่ได้รับการทดสอบนะครับเห็นว่าในระดับนี้มีการจัดการศึกษาตามแบบแผนการเรียนจึงไม่มีการทดสอบข้อสอบกลางนะครับโดยจะเริ่มใช้ข้อสอบกลางในปี 2557 นี้จะใช้อัตราส่วน 30-70 นะครับส่วนปี 2558 จะใช้อัตราส่วน 50-50 นะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะนำผลการทดสอบมาวิเคราะห์เปรียบเทียบเพื่อหาทางที่จะกำหนดสัดส่วนให้ถูกต้องต่อไปนะครับอ้าวนี่คุณครูต่อไปต้องเตรียมความพร้อมแล้วนะครับว่าต่อไปนี้นอกจากเราจะใช้ข้อสอบของเราวัดเองแล้วก็จะต้องมีข้อสอบจากส่วนกลางด้วยนะครับเรื่องของการต่ออายุข้าราชการครูเป็น 65 ปีเป็นอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้ทางกคศ. ก็คือท่านสิริพรกิจเกื้อกูลเลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับบอกว่าแนวคิดที่ทางสกสค.จะเสนอให้ต่ออายุราชการของข้าราชการครูในสาขาที่ขาดแคลนเพื่อแก้ปัญหาความขาดแคลนนะครับขณะนี้ก็อยู่ในระหว่างการประชุมหารือซึ่งหลักเกณฑ์ต่างๆที่ออกมานะครับก็จะเน้นเฉพาะสาขาที่ขาดแคลนนะครับโดยการต่ออายุนั้นจะไม่ใช่ต่อไป65 ปีหรือ5 ปีรวดเดียวนะครับแต่ก็จะพิจารณาต่ออายุสัญญาเป็นปีๆต่อไปนะครับเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และศึกษาดูงานของครูบรรณารักษ์ในโรงเรียน ในสังกัดสพม.22 นะครับโครงการส่งเสริมรักการอ่านปี 2556 วันนี้ก็จะมีการ ประชุมและก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ของครูบรรณารักษ์และครูผู้รับผิดชอบในการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านและพัฒนาห้องสมุดนะครับใน วันนี้นะครับวันที่2 ธันวาคมที่หอประชุมมรุขนครโรงเรียนนครพนมวิทยาคมนะครับก็ขอให้ครูบรรณารักษ์มารายงานตัวตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่ 8 นาฬิกาเพื่อที่จะได้ดำเนินการตามกระบวนการขั้นตอนนะครับที่โรงเรียนนครพนมวิทยาคมนะครับท่านสุภโชคเทียนทองหรือวรวุฒิเทียนทองส่งข่าวมานะครับบอกว่าขณะนี้ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมและกระทรวงวัฒนธรรมนะครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติปูชนียบุคคลด้านภาษาไทยผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นผู้ใช้ภาษาถิ่นดีเด่นและก็ผู้มีคุณูปการต่อการใช้ภาษาไทยโดยจะมอบรางวัลในช่วงของวันที่ 29 กรกฎาคม 2557 นะครับก็ขอให้คุณครูที่มีความพร้อมในด้านต่างๆนะครับส่งผลงานเข้าทำการคัดเลือกก็แล้วกันนะครับวันนี้วันที่ 2 ธันวาคมนะครับประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานก็ที่โรงเรียนบ้านหนองบาเท้าอำเภอศรีสงครามนะครับซึ่งเป็นประถมศึกษาขนาดเล็กนะครับวันนี้นะครับสมพงษ์อุมาพันธ์ในฐานะประธานศูนย์พัฒนาการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยและกลุ่มส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการมัธยมศึกษาจังหวัดนครพนมนะครับขอเรียนเชิญคณะกรรมการตัดสิน ทักษะภาษาไทยที่จะใช้ในงานศิลปหัตถกรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของนักเรียนครั้งที่ 63 นะครับที่จะมีวันที่ 11 12 13 วันนี้ก็จะมีการประชุมคณะกรรมการตัดสินวิชาภาษาไทยนะครับที่ห้องประชุมไทยย้อ2โรงเรียนอุเทนพัฒนานะครับเริ่มเวลา 9 นาฬิกาก็ขอเรียนเชิญคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับได้ร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันนะครับในส่วนของผู้บริหารก็มีสมพงษ์อุมวรรณโชคชัยพัฒน์ปุ่นเมืองสุวรรณตรีขันธ์ทศพลอาจหารอุดมศิริ สมชาติคำหาชนชัยภูดีทิพย์และก็ท่านผอ.ทิพวรรณเสนจันทิชัยนะครับนอกนั้นจะเป็นคณะกรรมการที่รับการแต่งตั้งซึ่งทางเลขานุการคนเก่งครับประณีตวัดดีศิริศักดิ์ก็ได้ทำการประสานงานโทรศัพท์กันเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้พบกันที่อุเทนพัฒนา 9 นาฬิกาครับท่านสวัสดีครับ
ครับผมครับสำหรับท่านที่เป็นสมาชิกของสหกรณ์ทรัพย์ครูนะฮะหน่วยบำนาญอำเภอเมืองทุกท่านจำนวน210 คนเนี่ยใครจะเป็นผู้แทน1 ต่อ 10มาสมัครได้ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูวันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการเลือกตั้งในวันที่6 ธันวาคมครับท่านถาวรจำปาบอกมาครับมาในช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนมครับผม
ช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนมมหาวิทยาลัยดีใกล้บ้านมาตรฐานสากล
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยนครพนมเปิดรับสมัครนักศึกษาระดับปริญญาโทสาขาวิชาการบริหารการศึกษารุ่นที่ 8 ครับเปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2557 ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 042587100 หรือ 0885662020 ครับหรือคุณจะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยก็จะดีครับ ครับถ้ายังไงบาโกนี่บอกว่าวันพระ